คอมพิวเตอร์ เป็นอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ที่สามารถเข้าใจคำสั่ง รับข้อมูล ประมวลผลข้อมูล และได้ผลลัพธ์เป็นสารสนเทศ ปัจจุบันมีการนำคอมพิวเตอร์มาใช้งานกันโดยทั่วไปในชีวิตประจำวัน ส่งผลให้เกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างมากมายขึ้น การใช้คอมพิวเตอร์ในการทำงาน ทำให้สามารถทำงานได้อย่างรวดเร็ว ช่วยประหยัดเวลา มีความถูกต้องแม่นยำ โดยเฉพาะงานบางอย่างมนุษย์ไม่สามารถทำได้ จึงต้องอาศัยความสามารถของคอมพิวเตอร์ให้ทำงานแทน ในการเรียนรู้ว่าระบบคอมพิวเตอร์ทำงานอย่างไรนั้น ก่อนอื่นต้องทำความเข้าใจถึงองค์ประกอบหลักของคอมพิวเตอร์เสียก่อน ซึ่งโดยทั่วไปคอมพิวเตอร์มีองค์ประกอบหลัก ห้า ส่วน ได้แก่ หนึ่ง หน่วยรับเข้า Input Unit สอง หน่วยประมวลผลกลาง Central Processing Unit สาม หน่วยความจำ Memory Unit สี่ หน่วยเก็บข้อมูลหรือหน่วยความจำรอง Storage Unit ห้า หน่วยส่งหรือหน่วยแสดงผล Output Unit ซึ่งในวิดีโอชุดนี้จะกล่าวถึงเฉพาะหน่วยประมวลผลกลาง Central Processing Unit เท่านั้น หน่วยประมวลผลกลางหรือ ซี พี ยู Central Processing Unit ซี พี ยู เปรียบได้กับสมองของคอมพิวเตอร์ ทำหน้าที่ประมวลผลคำสั่งหรือข้อมูลที่หน่วยรับเข้าส่งเข้าไป ซี พี ยู มีลักษณะเป็นชิปที่ติดตั้งอยู่บนเมนบอร์ดภายในตัวเครื่องคอมพิวเตอร์ ซึ่งภายในชิปบรรจุวงจรอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆไว้ โดยวงจรจะประกอบด้วยทรานซิสเตอร์ขนาดเล็กเป็นจำนวนมาก ในอดีต ซี พี ยู มีขนาดใหญ่ แต่ปัจจุบันถูกพัฒนาให้มีขนาดเล็กลง โดยรวมวงจรต่างๆ ไว้ในชิปเพียงตัวเดียว เรียกว่า ไมโครโปรเซสเซอร์ ภายในไมโครโปรเซสเซอร์ประกอบด้วยส่วนประกอบที่สำคัญสองส่วนคือ หน่วยควบคุม และหน่วยคำนวณและตรรกะ หน่วยควบคุมหรือ ซี ยู เป็นหน่วยที่ทำหน้าที่ประสานงานและควบคุมการทำงานของคอมพิวเตอร์ ควบคุมให้อุปกรณ์รับข้อมูล ส่งข้อมูลไปที่หน่วยความจำ ติดต่อกับอุปกรณ์แสดงผล เพื่อสั่งให้นำข้อมูลจากหน่วยความจำไปยังอุปกรณ์แสดงผล โดยหน่วยควบคุมของคอมพิวเตอร์จะแปลความหมายของคำสั่งในโปรแกรมของผู้ใช้ และควบคุมให้อุปกรณ์ต่างๆทำงานตามคำสั่งนั้นๆ หน่วยคำนวณและตรรกะ หรือ เอ แอล ยู Arithmetic Logic Unit เป็นหน่วยที่ทำหน้าที่ในการคำนวณต่างๆทางคณิตศาสตร์ ได้แก่ การบวก ลบ คูณ หาร และเปรียบเทียบทางตรรกะเพื่อทำการตัดสินใจ เช่น การเปรียบเทียบข้อมูล การเปรียบเทียบว่าจริงหรือเท็จ การทำงานของหน่วยคำนวณและตรรกะ จะรับข้อมูลจากหน่วยความจำมาไว้ในที่เก็บชั่วคราวที่เรียกว่า Register เพื่อทำการคำนวณและส่งผลลัพธ์กลับไปยังหน่วยความจำ การทำงานของคอมพิวเตอร์จะต้องทำตามโปรแกรมที่กำหนดไว้ในหน่วยความจำ โดยโปรแกรมเกิดจากการนำคำสั่งมาต่อเรียงกัน เมื่อต่อคอมพิวเตอร์ทำงาน หน่วยควบคุมทำการอ่านคำสั่งต่างๆ เข้ามาประมวลใน ซี พี ยู โดยวงรอบคำสั่งของ ซี พี ยู Machine Cycle จะประกอบด้วยขั้นตอนการทำงานพื้นฐาน สี่ ขั้นตอนดังนี้ ขั้นตอนการรับเข้าข้อมูล Fetch เริ่มแรก หน่วยควบคุมจะรับรหัสคำสั่งและข้อมูลที่จะประมวลผลจากหน่วยความจำ สอง ขั้นตอนการถอดรหัส Decode เมื่อรหัสคำสั่งเข้ามาอยู่ใน ซี พี ยู แล้ว หน่วยควบคุมจะทำการถอนรหัสคำสั่งและส่งคำสั่งและข้อมูลที่ถอดรหัสแล้วไปยังหน่วยคำนวณและตรรกะ สาม ขั้นตอนการทำงาน Execute หน่วยคำนวณและตรรกะจะทำการคำนวณโดยใช้ข้อมูลที่ได้รับมาถอดรหัสคำสั่ง เมื่อทราบว่าจะต้องทำอะไรก็จะทำตามคำสั่งนั้น สี่ ขั้นตอนการเก็บ Store หลังจากหน่วยคำนวณและตรรกะทำตามคำสั่งแล้ว ก็จะเก็บผลลัพธ์ที่ได้ไว้ในหน่วยความจำ เพื่อเตรียมส่งไปยังหน่วยแสดงผลต่อไป ในปัจจุบัน นอกจาก ซี พี ยู หรือชิปไมโครโปรเซสเซอร์ที่ผลิตขึ้นเพื่อใช้กับคอมพิวเตอร์แล้ว ยังมีการพัฒนาและผลิตชิปไมโครโปรเซสเซอร์ชนิดพิเศษสำหรับใช้ในการทำงานด้านต่างๆอีกด้วย ตัวอย่างเช่น ชิปไมโครโปรเซสเซอร์สำหรับการใช้สมาร์ทการ์ด ซึ่งมีลักษณะเป็นบัตรพลาสติกสี่เหลี่ยม และมีชิปฝังอยู่กับตัวบัตร ตัวอย่างเช่น บัตรประจำตัวประชาชนแบบฝังชิป ซึ่งสมาร์ทการ์ดสามารถเก็บข้อมูลได้มากกว่าบัตรเครดิต ซึ่งใช้แถบแม่เหล็กถึง แปดสิบ เท่า ตัวส่งสัญญาณ อาร์ เอฟ ไอ ดี หรือ อาร์ เอฟ ไอ ดี Tag Radio Frequency Identification Tag อาร์ เอฟ ไอ ดี Tag เป็นไมโครชิปขนาดเล็กที่รวมกับเสาอากาศ และใช้คลื่นวิทยุเข้ามาช่วยในการทำงาน ทำให้ในการอ่านข้อมูลไม่จำเป็นต้องแนบติดกับอุปกรณ์ที่ใช้อ่าน นิยมใช้กับธุรกิจการค้า การควบคุมสินค้าคงคลัง และอื่นๆ